ในที่สุดก็กลับมาโลกเดิมสักทีหวังว่าอีดอกไม่ใส่กางเกงนั่นจะไม่โผล่มาอีก
ถามหากันอยู่หรอ
ฮะอะไรวะ
พอดีเลยกำลังจะดึงเข้าเรื่องใหม่
พ่อมึงไม่เอาสิ อีระบบมึงหมายความว่าไงทำไมมันมีงอกเต็มทุกทิศทางไปหมด
อุ้ยขอโทษนะดึงเข้าผิดเรื่องเดี๋ยวพาออกนะแป๊บหนึ่ง
เร็วๆหน่อยนะ
ชิบหายแล้วระบบเกิดความผิดพลาด
ถ้ามึงหมายความว่าไง
รอตรงนั้นแป๊บหนึ่งนะพ่อหนุ่มน้อย
He seems scared. Should we be gentle with him?
Yeah, I guess so.
How? There's ten of us. Look around if you have eyes.
At least I'm not gonna fuck someone without permissions. I'm not as horny as you.
Will look like someone wanna fight.
Enough, assholes. We're not starting if we're keeping on fight like this.
For real, man.
ไอสัตว์คุยเหี้ยอะไรกันวะกูฟังไม่รู้เรื่องอีระบบมันลืมเปิดที่แปลภาษาให้กูหรือเปล่าวะว่าแล้วเมื่อไหร่มันจะมากูจะโดนตอกแล้วเนี่ย
We should definitely start now.
Yeah, let's do this.
ชิบหายละทำไมทำหน้าแบบนั้นกันอีระบบช่วยกูด้วย
มาแล้วจะตามคำขอ
กว่าจะมานะอีสัตว์มึงรู้ไหมว่ากูเกือบโดนตอก
จริงๆแล้วกูตั้งใจแกล้งมึง
เขาว่าไงนะ
กูหลอกมึงความจริงมันไม่ได้มีความผิดพลาดที่อะไรหรอกแค่อยากเห็นสีหน้าชายแท้กำลังจะโดนตอกเฉย
มึงนี่มันอันตรายชิบหาย
ๆว่าไม่ได้นี่นะสุ่มเวลาชีวิต
กูไม่สุ่ม
อ้าวทำไมอะ
ถ้ากูสุ่มมึงจะให้กูสุ่มได้หนึ่งวัน
รู้เยอะนะเราสุ่มสีเนื้อคู่ไหม
ไม่
สุ่มตัวอักษรล่ะ
ไม่
สุ่มพลัง
ไม่เอา
สุ่มผัว
พ่อมึงไม่อะไรวะทำไมกดไม่ได้
พอเถอะอีเหี้ยระบบกูจะรวนไม่สุ่มก็ไม่สุ่มเอาเป็นว่าสุ่มเวลาชีวิตนะ
เมื่อกี้กูบอกไม่สุ่มแล้วไม่ใช่หรอ
ใช่แต่กูจะไม่ให้มึงสุ่มได้หนึ่งวันแน่นอนลองสุ่มดูก่อนยกเลิกได้นะถ้าไม่ถูกใจ
เชื่อได้ไหมเนี่ย เออเอาสุ่มก็สุ่มวะ เฮ้ยเอาวะแม่งไม่ได้หนึ่งวันจริงๆไม่ยกเลิกครับ
กูกใจไหมหรือยังอยากจะยกเลิก ตามนั้นนะไปละจุ๊บจุ๊บ
เอาวะกูไม่ตายแล้วเอาอีเหี้ยนี่มึงหลอกกูกูว่าแล้วมันไม่มีความน่าเชื่อถือหาเหวอะไรเลยเอาวะมีคนโทรมารับดีไหมวะจะมีเกย์อยู่ในนั้นด้วยหรือเปล่าต้องเสี่ยงดวงแล้ววะ เฮ้ยเอาวะแม่งไม่มีผู้ชายเลยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเกย์แน่ดีใจจังเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูเพิ่งเข้ามานะคะพี่สาวโอลิเวียเพิ่มหนูเข้ามา
งั้นหรอแล้วชื่ออะไรอะ
พี่โอลิเวียบอกว่าอย่าเพิ่งแนะนำตัวค่ะรอมากันครบก่อน
มีอีกคนหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะน่าจะมีนะคะ
มีคนนะช่วยกันโทรเรียกหน่อยสิ เออไม่ต้องละกลัวจะมานะ หญิงจังช่างมันเถอะเรามาแนะนำตัวกัน
เดี๋ยวสิคือหนูขอเพิ่มอีกคนเข้ามาได้ไหม
ได้สิเพิ่มเข้ามาเลย
ขอบคุณนะคะ
Emily added Sophia.
เผื่อมีผู้ชายแค่คนเดียวหรอวะบ้านนอกชิบหาย
มึงประสาทหรออีเหี้ย
ปล่อยเขาไปเถอะเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ
เออก็ได้ งั้นเรามาแนะนำตัวกับเวลาชีวิตที่มีอยู่กันเถอะ เราชื่อโอลิเวีย
เราชื่อโซเฟียมีเวลาชีวิตแค่สามวันเอง
กูพูดเสร็จยังเมื่อกี้กลัวไม่ได้พูดหรอ
เอาก็มึงบอกแนะนำตัวอะ
แนะนำตัวคนมีมารยาทมากกว่านี้ตอนประถมครูไม่ได้สอนหรือไง
มึงอะพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอน
หุบปากกูจะแนะนำตัว เราชื่อโอลิเวียนะ มีเวลาชีวิตเจ็ดสิบเก้าปี
หนูชื่อเอมิลี่ค่ะมีเวลาชีวิตแปดสิบเอ็ดปี
ผมชื่ออดัมครับ
พี่อดัมมีเวลาชีวิตเท่าไหร่อะ
ขอไม่บอกได้ไหม
บอกแค่หนูก็ได้คนอื่นไม่ต้องรู้
มึงนั่งเงียบอยู่เฉยๆเขาไม่อยากให้มึงรู้มึงก็ไม่มีสิทธิ์รู้
อย่าเสือกได้ไหม
กูไม่ได้เสือกกูสอน
อย่าตีกันเลยพี่เรายังเหลืออีกคนที่ยังไม่ได้แนะนำตัวนะ
เออว่าแนะนำตัวสิพี่อะ ยิงอีกแล้วเอาเป็นว่ามันชื่อแจ็คนะเวลาชีวิตเท่าไหร่กูไม่รู้
เป็นทอมหรอชื่อเหมือนผู้ชาย
หุบปากแล้วนั่งอยู่เงียบๆเถอะอีสัตว์
เรามาเล่นเกมกันเถอะเล่นแม่ผีไหม
เอาสิหนูเข้าก่อนเลยเดี๋ยวพี่จอยตาม
โอเคแล้วคนอื่นๆล่ะเราเล่นด้วยอดัมเล่นด้วยไหม
เล่นครับ
แล้วคนที่ชื่อแจ็คล่ะ
มันคงไม่เล่นหรอกยิงแบบนั้น
นั่นหนูเข้าก่อนนะคะ จอยตามมานะ จอยตามหนูมานะ พี่อดัม
พี่สาวจะไม่เล่นจริงๆหรอครับ ทำไมไม่พูดอ่ะ เป็นสาว introvert หรอเนี่ยน่าสนใจจังเลย ถ้าพี่จะเล่นจอยตามมานะครับ
ว่าไงพี่ชาย โทรมาถูกจังหวะขวางโลกจริงๆ หนูกำลังมีความสุขกับเอมิลี่อยู่เลย โอกาส ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่พี่จะโทรมาแบบนี้มีอะไรสำคัญใช่หรือเปล่า
ทำยังไงก็ได้ให้กูกับอดัมได้คุยกันสองต่อสอง
นี่ชอบเขาขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วจะทำไม
ไม่ทำไมหรอกแค่หาเจอได้ยากที่เห็นพี่อยากคุยกับใครสักคนสองต่อสองแบบนี้ แล้วชอบเขาตรงไหนอะชอบที่หน้าตาหรือฐานะ อยากได้เขาขนาดไหน อยากแต่งเลยไหมหรือคบหาดูใจกันก่อน
หุบปากอย่าถามมาแค่ช่วยกูก็พอ
แค่อยากคุยกับเขานะหรอ
มึงไม่ต้องรู้
ไม่บอกหนูก็รู้พี่ต้องการมากกว่าการคุยแน่นอน
แล้วมึงจะถามทำไม
ก็เผื่อพี่จะตอบอะไรที่มันเข้าหูหน่อย จะว่าไปถ้าเขารู้แหละว่าพี่ไม่ใช่ผู้หญิงแต่เป็นผู้ชายเขาจะคิดยังไง
มึงถามตัวเองเถอะ มึงเป็นคนบอกให้กูแต่งตัวเป็นผู้หญิงเอง
เออใช่นี่ว่าช่างมันเถอะหนูจะไปเล่นเกมล่ะ ถ้าพี่อยากคุยกับอดัมก็จอยตามมานะ
In game.
เมื่อไหร่พี่โอลิเวียจะมาเนี่ย
Olivia joined your experience. Jake joined your experience.
รอนานกันไหมเอ่ย
นานอยู่แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มาแล้ว แล้วพี่แจ็คเล่นด้วยเหรอ
ใช่แต่เราจะเล่นแบบคู่นะ พี่แจ็คไปกับอดัมส่วนพี่จะไปกับหนู
เอาแล้วโซเฟียล่ะ
ห่วงทำไมให้มันคู่กับผีในเกมก็ได้
อีเฮียนี่กูจะคู่กับอดัม
เขาอยากเล่นกับมึงเหรอถามกันยัง
กูถามแล้วเขาจะเล่นกับกู
ไอ้แจ็คมันก็อยากเล่นกับอดัม
ช่างหัวมันสิใครสนใครมาก่อนได้ก่อน
ในอดัมเลือกสิจะเล่นกับใคร
หาเลือกอะไร
ระหว่างแจ็คกับโซเฟียนายจะเลือกใคร
เดี๋ยวขอผมคิดแป๊บหนึ่งนะครับ คือเฮียอะไรวะทำไมอยู่ๆกูก็ต้องมาเลือกว่าจะเล่นกับใคร ทำไมไม่เล่นด้วยกันให้มันจบๆไปเลยว่ากูยิ่งมีเวลาชีวิตแค่หนึ่งวัน รีบเลือกก่อนดีกว่าแล้วกูจะเลือกใคร
เลือกแจ็คสิ
เฮ้ยเสียงอีระบบนี่หว่าแม่งตามมาได้ยันในความคิดกูเลยเหรอวะ
ถ้าเลือกแจ็คนายจะได้ happy ending นะ
happy เลยเหรอวะเออกูได้คำตอบละงั้นผมขอเล่นกับคุณแจ็คแล้วกันนะครับ
เห็นไหมเจนไปคู่กับผีในเกมเลยนะ
เออ ก็ได้แม่งหน้าดานชิบหาย
Three hours later, in Discord.
สนุกกันไหมเอ่ย
สนุกมากๆเลย
แล้วอดัมกับแจ็คก็สนุกไหม
สนุกครับ
กูไม่สนุก
ผีในเกมไม่ตรงสเปคเธอหรอถึงไม่สนุก
เพื่อนเล่นมึงเหรอ
เออเพื่อนเล่นเห็นหน้ากูเป็นผู้อาวุโสหรือไง
อย่าเถียงกันเลยโซเฟียเขามีเวลาชีวิตแค่สามวันเอง หนูว่าเราควรตามใจเขาหน่อยนะ เออใช่เห็นใจกันบ้างสิ ถ้าแบ่งเวลาชีวิตให้สักหน่อยก็ดี
กูเห็นใจมึงแต่กูจะไม่แบ่งเวลาชีวิตให้มึง เอาเป็นว่าพวกกูจะตามใจมึงละกันตามที่เอมิลี่บอก
พี่อดัมเป็นแฟนกับหนูนะคะ
ฮะอะไรนะ
อันนั้นข้อยกเว้นได้ไหม
ไหนมึงบอกว่าจะตามใจกูไง กูมีเวลาชีวิตแค่สามวันนะ
ก็อันนี้ข้อยกเว้นไงขออย่างอื่นเถอะ
ทำไมต้องข้อยกเว้นมึงเป็นแฟนกับอดัมหรือไง
กูไม่ได้เป็นแต่ดำเขามีคนจองแล้ว ถ้ามึงยังไม่อยากโดนด่าจนเส้นผมมึงลอยไปกับอากาศก็อย่าแล้วกันนะ
ใครมันจะมาด่ากูวะอย่างเห็นหน้าวะเออมาดิ
มึงได้ร้องให้แน่โซเฟีย
เรียกมาคุยส่วนตัวแบบนี้คงจะเป็นมึงสินะที่จองอดัม อดัมเขาไม่ชอบมึงหรอกเสียงมึงเขายังไม่เคยได้ยินเลย มึงยอมแพ้แล้วหลีกทางให้กูเถอะอดัมเขาเป็นของกู คนอย่างมึงไม่มีใครอยากเอาหรอกแค่พูดก็ยังไม่กล้าแล้ว ทางที่ดีมึงส่งเวลาชีวิตทั้งหมดของมึงมาเพราะมีไปมึงก็ได้ค่ะ
กูว่าจะมาเดียวนะ แต่ถ้ามึงเปิดมาอย่างนี้ก็ได้
ฮะนี่นายเป็นผู้ชายเหรอ
ถ้าใช่แล้วจะทำไม มึงไม่เคยได้ยินเสียงผู้ชายหรือไง อย่าทำตัวเหมือนคนตายอดตายอยากต้องการแต่ผู้ชาย หาสมองดีกว่าหาผู้ชายเข้าหัวนะ แล้วถ้าจะให้กูยกอดัมให้มึงผ่านไปอีกพันวันเถอะ กูไม่ยอมทิ้งเขาให้อยู่กับซัวอย่างมึงแน่
มึงว่าใครสวะ
ว่ามึงนั่นแหละ ตรงนี้ก็มีแค่กูกับมึง หรือมึงหลอนเห็นคนอื่นๆอยู่ด้วย กูว่ามึงควรไปหาหมอนะ แต่คงไม่ใช่หมอธรรมดาทั่วไป หมอบำบัดโรคบ้าผู้ชาย กูรู้ว่ามึงต่ออะไรเรื่องที่มึงมีเวลาชีวิตแค่สามวันพ่อแม่ไม่ได้เอาใจใส่หรอกเรียกร้องความสนใจชิบหาย
ขอโทษค่ะ หนูจะไม่ทำอีกแล้ว หนูจะบอกความจริงกับทุกคนในกลุ่มเลย
กูด่าเจ็บขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ตามที่กูคาดไว้
ทุกคนคือเราขอโทษนะ เราไม่ได้มีเวลาชีวิตสามวันจริง ๆ เราโกหกไป เพราะเราอยากให้อดัมเห็นใจ ความจริงแล้วเรามีเวลาชีวิต แปดสิบสอง ปีนะ
โซเฟียทำไมโกหกกับอย่างนี้ เธอโกหกเราโกหกทุกคนเพื่อผู้ชายเหรอ เธอทำลายความรู้สึกเรามากเลยนะ
คือเรา
รู้ไหม เราอุตส่าห์เป็นห่วง เราคิดว่าเธอเป็นเพื่อนที่ดีของเราซะอีก แต่เธอกลับโกหกเรื่องเวลาชีวิตเพื่อผู้ชาย เธอคงจะเลือกผู้ชายมากกว่าเพื่อนสินะ
ไม่นะ คือเรา
Olivia kicked Sophia from the group.
โอ้โอนะไม่เป็นไรนะเอมิลี่
หนูไม่อยากเชื่อโซเฟียจะเห็นค่าของเพื่อนตาขนาดนี้ หนูขอตัวก่อนนะ
ทั้งสองก็คุยกันไปก่อนนะ เราจะไปปลอบเอมิลี่
เอมิลี่น่าสงสาร ผมว่าเราควรไปปลอบเอมิลี่ด้วยอีกแรงนะ ได้สิครับ อยากรู้เวลาชีวิตของผมหรอ ผมมีเวลาชีวิต เจ็ดสิบสี่ ปี ความจริงแล้วผมมีเวลาชีวิต เจ็ดสิบ ปี ไม่สิมันคือ แปดสิบ ปี หกสิบ ปี ก็ได้ก็ได้ผมมีเวลาชีวิตแค่หนึ่งวัน จริงหรอใจดีจังเลย โอเคครับส่งที่อยู่มานะ ให้ผมไปตอนนี้เลยไหมครับ โอเคงั้นผมจะไปถึงที่นั่นในอีกครึ่งชั่วโมง
Thirty minutes later.
คงจะเป็นหลังนี้มั้งกูหลงผิดมาหลายหลังละขอเธอครั้งนี้อย่าผิดเลย
เข้ามา
ขอโทษนะครับพอดีผมเข้าผิดหลัง
คุณชื่ออดัมใช่ไหมถ้างั้นคุณก็มาถูกหลังแล้ว
ใช่ครับ อ๋อคุณคงจะเป็นพี่ชายของแจ็คสินะครับ
พี่ชายอะไร กูเนี่ยละแจ็ค
ฮะอะไรนะคือคุณจะบอกว่าคุณเป็นผู้ชายมาโดยตลอดหรอ
ใช่
ไอเหี้ย
มานี่กูจะโอนเวลาชีวิตให้มึง
กูไม่เอาแล้วกูบอกว่าไม่